สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงนั่นเอง อยู่ด้านหน้าโชว์รูมนะคะ เจอกันช่วงบ่ายๆแดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วสำหรับคันที่จะพามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็เป็น คันนี้เลยนะคะ กับรถรุ่น Spark 4x4 3.0S สีบรอนซ์เงิน Bohemian Silver นะคะ คันนี้นะ body ปี 2024 ค่ะ Unlock Your Potential นะ 2024 กับสีบรอนซ์เงินตัวนี้นะ ในส่วนของหัวเดี่ยว 4x4 ปรับเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าไฟหน้านะคะ ฝากระโปรงหน้าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าจอด้านในนะ เดี๋ยวด้านในเดี๋ยวพาไปรับชมอีกทีหนึ่งก่อนอื่นมารับชมในส่วนของโฉมหน้ากันก่อนนะคะ มองมุมนี้เห็นเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าที่ดีไซน์มาล่าสุดมีลักษณะเป็น 3D Dimension นะคะ มีลักษณะของการเล่นเฉดสี ตรงนี้ก็จะเป็นสี เทา dark grey นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำ metallic อันนี้ก็จะเป็นสี ดำด้านนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า2ชั้นขนาดใหญ่เอกลักษณ์ของรุ่น Isuzu ของเรานั่นเองนะคะ กระจังหน้านะช่องระบายลมมีขนาดใหญ่ ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ช่องระบายลมทุกอย่างดีไซน์ใหม่ล่าสุดทำให้แลดูแบบ ดูบึกบึนขึ้นนะสำหรับตัว 2024 ของเรานะคะโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่ค่ะ สำหรับตัวนี้หัวเดี่ยวนะคะ ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า multi reflector หรือไฟตราเพชรนั่นเอง แต่ดีไซน์ ล่าสุดนะคะ ลักษณะโคมเขาดูเลยนะคะ สวยงามนะ มันจะมีลักษณะเป็นรมดำนิดนึงสำหรับตัวล่าสุดนี้นะคะ ในส่วนของกระจังหน้า ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะกันชนหน้าดีไซน์ล่าสุด สังเกตมุมนี้นะคะ จะเห็นเป็นกันชนหน้าดีไซน์ล่าสุดมาพร้อมกับระบบ Air Curtain ลดแรงต้านทานฉบับรถสปอร์ตหรูนะคะ ก็ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สวยงามมากในส่วนของไฟตัดหมอกตัวนี้ยังไม่มีมาให้นะคะสำหรับหัวเดี่ยวนะ แต่ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ เพราะมีช่องให้สำหรับใส่ไฟตัดหมอก ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ชิ้นงานในส่วนของฝากระโปรงตัวนี้ดีไซน์ล่าสุดนะคะ จะมีลักษณะเอิบอิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้บอดี้ 2024 จะมีบอดี้ที่ยาวกว่าตัว 2023 นะเพราะดีไซน์ในส่วนของกระจังหน้ากับไฟท้ายใหม่นะคะ แต่สำหรับตัวหัวเดี่ยวนะ หัวเดี่ยว ไฟท้ายยังเป็นดีไซน์เดิมอยู่นะคะพาไปรับชมก่อน ไฟท้ายเป็น ดีไซน์เหมือนของ 2023 อยู่นะคะ ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ โลโก้ 4x4 Diff Lock ค่ะ ตัวนี้ โลโก้ใหม่ค่ะทำให้เราดูแบบออฟโรดมากยิ่งขึ้นดุดันดำคมเข้มนะ กระบะท้ายดีไซน์ ใหม่นะคะ โลโก้ Isuzu D-Max สำหรับรุ่นนี้เกรด S ยังเป็นสติกเกอร์อยู่นะคะ ล้อตัวนี้นะคะล้อเหล็กขอบ 16 นะคะ เป็นยางโยโกฮาม่าล้อตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยางที่ 205 R16 นะ อยู่ตรงนี้นะคะ 205 R16 ค่ะ ตัวนี้แชสซีมีขนาดใหญ่นะคะ ในส่วนของแชสซีค่ะ มีลักษณะสอดประกบกัน 3 ท่อนก็ทำงานที่แตกต่างกันออกไปในส่วนของท่อนหน้าสุดก็จะรองรับในส่วนน้ำหนักของเครื่องยนต์ค่ะ ท่อนกลางก็จะรองรับน้ำหนักในส่วนของห้องโดยสาร ท่อนหลังสุดก็จะรองรับในเรื่องของน้ำหนักการบรรทุกนั่นเองนะคะสำหรับกระบะหลังตรงนี้กว้างๆใหญ่ๆเน้นๆนะคะ เน้นการบรรทุกเน้นการใช้งานเป็นหลัก สามารถใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาเที่ยวแวะเยี่ยมชมที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงได้นะคะ สำหรับรถบอดี้ 2024 ก็ทยอยมาเรื่อยๆนะคะทุกคน ตัวนี้กระจกมองข้างซ้ายขวาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้าง แก้มข้างซ้ายขวาค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปรับชมในส่วนของด้านในนิดนึง เพราะด้านในของเรานะคะ มีอะไรที่เพิ่มเติมมาใหม่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนั่นเอง กุญแจยังเป็นกุญแจแบบนี้เหมือนเดิมอยู่นะคะ เปิดมาด้านในค่ะ มุ่งตรงไปเลยนะคะ ในส่วนของ ขออนุญาตสตาร์ทเลยแล้วกันนะคะ อากาศค่อนข้างจะร้อนมากๆเลย <laughs> เบานิดนึงนะคะ เพิ่มแอร์แล้วกันนะ หน้าจอใหม่นะคะทุกคนเป็นหน้าจอเครื่องเล่นของ Isuzu นั่นเองนะคะ ตัวนี้หน้าจอมาใหม่ ตัวนี้จะได้เฉพาะหน้าจอนะคะ แต่ยังไม่ได้กล้องมองถอยนะ ค่ะ จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนั่นเองนะคะ ว่าจะทำคลิป เชื่อมต่อนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวจะทำคลิปเชื่อมต่อระบบ Android Auto กับ Apple CarPlay ให้ทุกท่านเอาไว้ไปเชื่อมต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นยูริเทนอยู่นะคะ ยังไม่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะ หน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถ เสียบเป็นตูดท้าย C นะคะ เห็นไหมเพราะว่าแสงมันค่อนข้างจะจ้านิดนึงนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายๆเนาะอากาศร้อนหน่อย ก็พอได้อยู่นะคะ หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เมื่อเชื่อมต่อก็จะรองรับเนี่ยค่ะ Radio USB Bluetooth Android Auto ประมาณนี้นะคะ แต่ตัวนี้หน้าจอยังไม่มีกล้องมองถอยนะคะ ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ แค่นี้ก็ตุลามาเห่าแล้วนะคะ แอร์ตัวนี้นะคะเป็นแอร์ manual 3 จุดที่ทางลมแอร์พัดลมแอร์แล้วก็น้ำยาแอร์ เปิดแอร์ก็กดปุ่ม AC ด้วยนะคะ ไม่งั้นแอร์จะไม่เย็นนะ แล้วก็ในส่วนปุ่ม Tele Command นะคะ หรือ ปุ่มปรับระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ล้อนะคะ ปกติขับขี่ทั่วไปอยู่ที่2 High นะคะ สามารถหมุนเป็น4 High ได้เลย ความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็จะขึ้นบนหน้าจอเข็มเลื่อนไมล์ตรงนี้ด้วยนะคะ จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหม เขียวๆนะคะ อันนี้คือเราเข้า 4 High นะ แต่ถ้าเราเข้า 4 Low เราก็กดลงแล้วก็บิด แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมคะ ว่าเราเข้า4 Low นะ ถ้ากดกลับก็กดปิด แล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะหายไป นะคะ แต่ถ้าเราเข้า2 High อะกลับไปกลับมานิดนึงนะ เข้า2 High สัญลักษณ์ก็จะหายไปหมดเลย สำหรับ Body 2024 นะคะ ก็จะเพิ่มโหมด Large Terrain มา ก็ เอาไว้ตัว Large Terrain นะคะ เอาไว้ช่วยลุยในเรื่องของเวลาเราขับ วิบากขรุขระนิดนึง ไม่ว่าเราจะใช้ระบบ 2 ล้อ 4 ล้อความเร็วสูง หรือ 4 ล้อความเร็วต่ำ เราสามารถใช้ระบบ Large Terrain ควบคู่กันได้ เพื่อให้เราขับขี่ได้แบบออฟโรดและเร้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นระบบที่ ช่วยให้เราขับขี่ได้มัน แล้วก็ออกจาก สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่แบบอาจจะติดลมหรือแบบ ออกจากตรงนั้นไม่ได้ ตัวนี้นะคะก็จะ ช่วยนะคะ ให้เราออกจากตรงนั้นได้ก็ขับขี่ได้มั่นใจและเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะ ก็ทำงานควบคู่กับ Diff Lock นะคะ ก็ สำหรับโหมด Diff Lock ก็จะใช้เวลา อาจจะมีล้อลอยนะคะ ก็ใช้ในเรื่องของการ กระจายแรงดันน้ำมันเบรกล็อกล้อเพื่อให้ตะกายออกจากจุดที่เรา ติดอยู่หรือคับขันอยู่ออกมาได้นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าระบบในเรื่องของการขับเคลื่อน4ล้อแบบลุยๆวิบากวิบากออฟโรดออฟโรดก็มาให้แบบครบครันมากๆสำหรับตัวขับเคลื่อน4ล้อว่าจะเป็นหัวเดี่ยวแคปหรือ4ประตูนะคะ ก็จะมีระบบพวกนี้มาในทุกรุ่นเลยนะคะ เมื่อเรากดลัดเทรนนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้นะ เห็นไหมคะสีเขียวๆนะ คือหัวเดี่ยวก็ในส่วนของหน้าจอ MID นะคะ ก็ จะ ยังคงเป็นหน้าจอแบบประมาณนี้อยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าจอดิจิทัลขนาด 7 นิ้วจะมีตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไป ก็คือแสดงว่าตัว 2 ประตู V-Cross 3.0 Z ก็มีมาแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีด 1 2 3 4 5 6 เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับ เอามือสอดวงแหวนด้านล่างดึงขึ้นผลักไปด้านซ้ายสุดดันไปด้านหน้านะคะ ก็เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้น ก็ลองเข้าให้ดูเลยนะคะ แบบนี้ปุ๊บ ก็จะไม่มีกล้องขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะ แต่ถ้าตัวที่มีกล้องอย่างเช่นตั้งแต่เกรด L ขึ้นไปนะคะ ตัวนั้นก็จะมีกล้องมองถอยให้นะ สำหรับหัวเดี่ยวยังไม่มีนะคะ นะหัวเดี่ยวยังไม่มีมาให้นะคะ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์หนึ่งก็ไม่ต้องเอามือจับและของและ ไม่ต้องเอามือจับนะคะ ไม่ต้องเอามือคล้องไม่ต้องเอามือคล้อง เวลาเข้าเกียร์หนึ่งก็เอามือจับแบบนี้ แล้วก็ผลักไปด้านหน้าก็สามารถเข้าเกียร์1 2 3 4ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ก็จะมีลักษณะลวดลายที่เป็นดีไซน์มาใหม่อยู่เนาะ ในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่ถ้ามามองตัวจริงจะรู้เลยว่าเป็นดีไซน์ใหม่ลักษณะเส้นสายลวดลายในการดีไซน์และการออกแบบนะคะรุ่นนี้มีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่2ลูกนะคะซ้ายและขวาเนาะ แล้วก็เรื่องของระบบเบรก ABS EBD BA มีมาให้นะคะเรื่องของระบบความปลอดภัยนะ ด้านนี้นะคะจะสำหรับรุ่นนี้เพิ่มระบบ ESC TCS มาให้ด้วยนะคะ ในหัวเดี่ยวขับเคลื่อน4ล้อ ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรี สำหรับตัวนี้ Body 2024 นะคะ เพิ่มเติมระบบความปลอดภัย ระบบลัดเทอเรนมาให้ ได้หน้าจอราคาเพิ่ม ก็ถือว่า คุ้มค่าอยู่นะคะ ราคาเพิ่มมาอยู่ที่ 20,000 นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไวนิลนะคะ ป้องกันการเปื้อน เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะ มันก็จะใช้งาน แบบลุยๆเข้าไร่เข้าสวนเป็นหลัก เบาะก็ยังคงเป็นเบาะไวนิลเน้นการใช้งานอยู่นะคะทุกคน ที่พักแขนด้านนี้จะเป็นแบบหุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียมนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ก็ดีไซน์การออกแบบยังคงเหมือนตัวบอดี้ปี 2023 อยู่ค่ะ ด้านล่างสามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวเนาะ ก็ไปดูเครื่องยนต์นิดนึงละกันนะคะ ปิดสวิตช์กุญแจก่อน ดูเครื่องยนต์นิดนึง สำหรับรุ่นนี้ Spark 4x4 3.0S เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมอยู่นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีค่ะ นะในส่วนของเครื่องยนต์ Isuzu นะคะ เขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึง ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนัก แล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับรุ่นนี้มาดูจากใบ Eco Stick ที่เกี่ยวกับการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะดูจากตรงนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ประมาณ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะคะทางนั้นทางนี้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันพวกนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการขับขี่ของผู้ใช้งานอีกทีหนึ่งค่ะ ว่ามีการขับขี่แบบ ถ้าเหยียบ 120 103 104 ธรรมดามันก็ต้องเปลืองน้ำมันนิดหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็ จอดรถสตาร์ท ติดเครื่องไว้นานๆมันก็เปลืองน้ำมันนิดนึงนะคะทางนั้นทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของผู้ใช้งานอีกทีหนึ่งอะสำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox สอบถามปีใหม่นะคะ ได้เลยนะ ยังไงก็รอรับสายรอตอบ inbox ทุกๆท่านอยู่นะคะสำหรับวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ยังไงขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย